มาเจอกับเดทเลยนะโอ้โห ตัวฟรีตัวฟรี โอ้โหแล้วให้คนแรกด้วยจังหวะนี้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ไปไปสู้เขาสู้เขามันเป็นแค่อีโวบางทีอีโวอาจจะไม่ออก แบบ สองตาติดสามตาติดก็ได้ อย่าได้กลัวอย่าได้หวั่นเกรง ไม่ออก เราเอาจี้มาตามนี้เนาะมีเป็นยานมี ลอยฟ้าเนรเทศ หมวกสาบแล้วก็รองเท้ายูนิคอร์น ดูดไป ตายแน่ตายแน่ตายแน่แน่แบบเนี้ย โอ้ยร้อนใน เป็นร้อนในอยู่ช่วงเนี้ย เจ็บปาก เคสปริงมาสปริงอะดักไว้เล่นๆ เขาจะได้หอมไหมถ้าหอนี่คือโอกาส ตายเราสูงนี่ไงได้หอ กูแตกแบบเนี้ยกูแตก เอา ยังไงอะ โอ้เรียบร้อย เขามีออฟดูดด้วย คือมันจะพูดว่า ตัวนี้อ่ะ ก็น่าจะได้ทุกคนน่ะ น่าจะได้ทุกคนน่ะเพราะว่าล็อกอิน นั่นแหละล็อกอิน กิจกรรมนี้มันอยู่ยาวไงไอ้กิจกรรมไอ้ตัวเนี่ย ตัว collab ตัวไอดอลเนี่ยอยู่ถึงวันที่17เลยครึ่งเดือนน่ะ <coughs> แต่ว่าถ้าให้สะสมให้ครบเนี่ย <coughs> น่าจะไม่ทันน่ะน่าจะต้องเติมไม่งั้นก็ใช้เพชรสุ่ม ก็จะได้ไอ้ตัวสุดท้ายบอกเลยตัวสุดท้ายความสามารถของเดท อยากได้มาก ความสามารถของเดทน่ะ โหดไม่โหดไม่รู้อะแต่อยากได้1 2 1 2 3 4อะ เขาฆ่าเราไม่ตายเอาแล้วไม่เบิ้ลนะโอ้โหจบแล้วแบบนี้ก็จบดิครับ ยังไงดีวะ โอ้ยน่าจะกลับเมืองเราเนาะ ไม่ออกเป็นยานไม่ออก โอกาสเรามาถึงแล้วแต่เราก็ เสียมันไป อ่ะ มา โอ้ ออโต้แล้วอะ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเอากลับมาแล้ว ยังไงของเขายังไงของเขาเนี่ย12โอเค ไม่มีตรงไม่มีเตะเนาะเตะไอ้ตีนหมูตีนหมาไม่ออก โดนไปแล้ว การนางฟ้าเรา ไม่มีด้วย ใส่ต้องได้กู้ เอ้ยทรมานใจ เอาเร็ว โอ้ยหนอ รู้แล้วไม่น่ารอด ล้มไปเลย เอาไม่ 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 ขอไม่ <coughs> มาโอ้โหสูสีสูสี สูสีตรงไหนวะ สูสีตรงไหนวะโอ้ยได้เล่นคนแรก อะไรวะ โอ้โห ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับทุกคน บอกเลย เกมนี้ไม่ค่อยอยากแตะเนาะ เล่นเกมทีนี่นึกว่า โทรศัพท์จะระเบิด โอ้ร้อนชิบหายเลยแล้วแบตนี่แบบไหลแบบจอบจอบจอบเลย แบตนี่ไหลแบบจอบจอบจอบเลย ขอเอาโดรนก่อนนะ โอ้ยเอาโดรนนี่มันช้าจริงๆ เราจะไปตรงไหนวะ โอ้ย ก็ยัง อ่ะเอาตัง จะไปตรง นี้ เราอยากได้7อุ้ยถอยโคตรแม่น แต่เมื่อกี้ไม่แม่นเลย <laughs> เมื่อกี้ ไม่เห็นแม่นเลย มันอยู่ตรงนี้อ่ะ อยู่ เขามีอันนี้ปะวะมีแลนผุดไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดน นี่ ใช่ปะ เออนี่แลนผุด เอาแล้วกาเบิล12มาด้วย เราจะโดนแล้ว อ้าว เหมือนเอาเมืองนั้นมาให้เขาอะ เวรกรรม
พื้นที่พิเศษ
<coughs> เอ้ย โลไปโลหายไปแล้ว1ขั้น2ขั้นโอ้โห แบบนี้ ดูมีแววว่าจะแตก อ่ะทอย7มี3ปะน่ะ มีแต่เรามีอันนี้ไงโดน เอาไงเอาไงเอาไง เรามีแค่ดูดอย่างเดียวเหรอวะ เออ จริงด้วย มีเนรเทศไหม เอาแล้วถ้ารู้ได้ไงอ่ะ โอ้ย เวรกรรม โอ้โห กูเตะ อะไรวะเนี่ย โอ้ พอ อะไรวะ อย่างว่าตัวฟรี โอ้ พอเลย โอเค กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วย โอ้โห โคตรไก่เลย สมแล้ว ไปละ